ในวันนี้ได้มาลองสอบ Mock Test ของ IELTS ที่ Lead นะคะ ครั้งแรกที่ได้ยินนะคะ รู้สึกดีใจมากที่ IELTS จะมีศูนย์สอบอยู่ที่อุบลค่ะ ก็ จะได้ด้วยความที่เป็นคนในพื้นที่อยู่แล้ว จะได้ไม่ต้องเดินทางไปต่างจังหวัดเพื่อจะไปสอบเนาะแล้วพอวันนี้ได้ลองมาสอบในสถานที่จริงดูแล้วเป็นการสอบทางคอมพิวเตอร์ ในห้องค่อนข้างที่จะเงียบแล้วก็เป็น individual ส่วนตัวมากค่ะอุปกรณ์ครบหูฟังพร้อมทุกอย่างคือดีหมดเลยค่ะแล้วดู ให้พื้นที่กับผู้สอบ ได้คิดแล้วก็ได้ทำข้อสอบได้อย่างเต็มที่ค่ะ ไม่มีการรบกวนอะไรเลยค่ะ